แทนนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมในจดหมายนี้บอกว่าแทนเอ็นติดคณะวารสารที่กรุงเทพแม่ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะ
ไม่มีอะไรผิดหรอกแม่ แทนไม่ได้เลือกคณะเกษตรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทำไมแทนทำแบบนี้อะ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
แทนว่างเปล่า
พยายามทุกวัน
ไปดูหนังกัน
ทุกอย่างที่เธอ
ไหนแทนบอกว่าจะโทรหาแม่บ่อยๆไง
แม่ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
ที่มีปลายทางคือใจ
เฮ้ยไปปะเนี่ย
เรารู้จักกันมานานแล้วนะมัดตั้งแต่แทนยังเล็กๆอยู่เลยมันก็รู้ว่ายังไงผมก็พร้อมจะช่วยมัดอยู่แล้ว มัดไม่คิดจะให้ ใครสักคนมาช่วยดูแลหรอครับ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
แทนรู้ไหมความฝันของจูนอะคือการได้เห็นโลกกว้างๆได้ไปเที่ยวรอบโลกแล้วแทนอะ
ไม่รู้ดิ แทนแค่ไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากทำไร่
จูนเธอบอกทางบ้านยัง
เรียบร้อยแล้ว บอกว่า มานอนค้างคืนกับแฟน
ฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
แทนชอบพี่ออนเหรอ
ก็จูน
แทนควรที่จะรู้ตัวเองได้แล้วนะ ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตอะ ไม่งั้นแทนก็จะเป็นคนที่โลเลแล้วก็ไม่มั่นใจอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
มีอะไรเล่าให้แม่ฟังก็ได้นะแทนเดี๋ยวสิลูก
แม่เห็นแทนเป็นตัวแทนของพ่อมาตลอด มันไม่มีใครแทนที่ใครได้หรอกนะไอสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นความฝันของแม่จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นความฝันของพ่อที่ตายไปแล้วกันแน่แม่
เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้